สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับเมนูใหม่ครับ หมูบดกรอบครับผม มา เรามาเริ่มกันดีกว่า ตอนแรกเรามีหมูบดครึ่งกิโลครับ ต่อมาผสมแป้ง 2 ช้อนครับ ต่อมาใส่ไปด้วยผงชูรส แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะครับ แค่นี้แล้วก็เราหมักมันให้มันเข้ากันไปเลยครับผม หมักไปเลยครับ เราก็หมักเสร็จแล้วครับ ต่อมาเราเอาส่วนของไข่ไก่นะครับ ไอ้ที่ขาวๆ นะครับ ก็เทลงไปเลยครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ตรงนี้มันตัดออก แล้วก็เราทำแผ่นๆ แบบนี้ แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังลงไป ต่อมาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ เรารอน้ำมันเรามันร้อนก่อนนะครับ โอเค น้ำมันของเราก็มันจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้ขายไม่เต็มครับ เพราะฝนมันตกก็เลยตัดออกไปครับ ต่อมาเราเอาหมูบดของเราเทลงไปใส่กระทะไปเลยครับ ต่อมาเราก็เบาแก๊สนิดหน่อยนะครับ จะได้หมูของเรามันสุก เวลาเราทอดได้สักพักแล้วก็ เราก็ต้องขยับขยับมันแบบนี้ครับ เพื่อจะให้มันไหม้ครับ โอเคครับ ขยับไปเลยครับ ต่อมาเราก็ฟำอีกฝั่งหนึ่งครับ หมูของเราก็มันจะสุกแล้วครับ ฝั่งหนึ่ง ก็เราเขย่าเขย่ามันต่อครับ ต่อมาหมูของเราก็สุกแล้วนะครับ เราก็ตักใส่จานไปเลยครับผม โอเค เมนูนี้ทำง่าย เสร็จง่ายครับ ต่อมาเราก็ราดไปด้วยไข่แดงครับ นี่สวยงามครับ ถ้าชอบคลิปของผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ